ตัวเดียวไอ้ไหนจัดการไปดิ smoke ปิดสวยๆไป smoke ปิดสวยๆไป ปิด smoke ปิดสวยๆให้ชื่นใจไป
สะบัดบ๊อบ
ไม่ถึง
อะไรอ๋อโอเคปิดช่องนี้เข้าใจละ ได้สวยอยู่
กี่ตัวเนี่ยสรุปกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ โอ้ยทำไมไฟมันแรงขนาดนี้
SLR ป่ะ
อุ้ยโดนไป102เกาะแตกเหี้ยตัวเดียวเลย
เฮ้ยเอ้ยไหน ไปเลยไหนเร็ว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 ปั๊มก่อนไหน
LR ป่ะ เดี๋ยว SLR ป่ะไหนเอ้า
ไปพี่ไหน
เอ้ยเร็วเข้า
พี่ไหน
เอ้ยเร็วเข้าเอายิงกูไอ้ไหน
เฮ้ยมันย่อ
อันไหนมันบอกว่าให้มึงลงทันเดี๋ยวนี้อ่ะ
เฮ้ยมึงก็เฮียอะไร
ความปานี
ก็อะไรเฮีย เดี๋ยวไป โอ้ย
เชี่ยของดี คิว จะเอา flashlight กูไปคิวเหรอวะ อ้าวจะไม่มีใครช่วย
ครับ
หมดแล้วเพื่อนจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จักรพรรดิกูเลยเหรอ
นี่เจอคน
Let me decide เอ้ยตีไม่ได้
ใช่ไหมเจ้าของประตูคนนึงอ่ะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นล้มหนึ่ง
โอ้ สวย ไม่ทำอะไรเลยโหดีว่ะ
เฮ้ยก็โอ้โห เฮ้ยนะไอ้โฟกแม็ก มา
เหรอ
ใช่ฝั่งกู นักขโมยก็ข้างล่างอ่ะ โอเค
ข้างบนข้างบน
แตกสอง เราแตกคู่
ไอ้เหี้ยรับลายโลมากไอ้สัตว์เอ้ย เอ้าอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยมันหลบมุมอยู่ไอ้สัตว์ รับลายโลมากรับลายโลมาก
อันไหนกดยาไม่ว่าง
ไอ้ไหนไหนยิงเอาเทนโล เอาเทนโลมาก ไม่รู้เหี้ยอะไรไม่รู้แต่โลก่อน
จะโหลดจริงว่ะ
สวย
อันไหนกดปั๊มยาเลยปั๊มยาเลย I don't know how to aim ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยนี่หว่าเนี่ยเป็นไงล่ะมึงได้โนโนเลยเหี้ย
ไอ้โฟ <laughs>
เอาไปก่อนเลยครับ ไม่มีโอ้ได้ไปแล้วนี่หว่า
มึงดึงเสร็จยังเนี่ยกูจะได้เก็บละ ช้า อ่ะ ระเบิด
What the fuck มันจะอ้อมนะ
มึงสแกนฝั่งเอ้ย อ้อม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  สองตัวไอ้เหี้ยฝั่งกูไอ้ไหนไหนโลตัวนึงมีหลานโลมากโลมากโลเหี้ยโลสัสๆ ใหญ่มันตั้ง
เกาะไอ้เหี้ยเอ้ย
หวยกูโดนแม่งบึ้มสองตัว
เฮ้ยทางนี้ไอ้ไหน
ไอ้หลังกูเจมไอ้เจมหลัง แลบละไอ้เหี้ยลำผ่านไหวแบบแม่งเหี้ยลายเลยเหี้ย
เฮ้ย แล้วนะ
เหี้ยกูนึกว่าลายลายเหี้ย
ไอ้ไหนไหนเปลี่ยนเกาะแล้วก็รอสแกนเรื่อยๆน่าจะมีคนมา
มองข้างๆแบบ บวกเข้าไปเลยปะ
อ๋อ เนี่ยมีโดรนมีกิฟมีเอ้ยเอ้าเอ้า
เฮ้ย เอ้า
เอ้าความแตกเอ้า ไอ้นั่นลงนะ ใครว่างยิงโดรนให้หน่อยดิ
ไอ้โดนไหนวะ โอ้โหจะตีนะ
เฮ้ยมันมีมันได้
โอ้ยเฮ้ยเฮียคาร์เบอร์ไอ้สัส
ตรงไหน
ไหนข้างล่างโฟก
ข้างหลัง โอ้โถมเลยก็ได้โถมไหม
ตีกูเกือบแตก ไปเจอข้างหลัง
ได้
เอาตัวนี้ก่อนนะนะ
มันปีนมันปีนมันปีน
โอ้ย โอ้พ่อมึงอะ
โดนโถมโดนโถมหนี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 ทางนี้ทางนี้ อันไหนไหนกูจัดตัวบินสวย
เออสวย
ข้างหลังเข้า
โอ้โหน่ารำคาญที่ผายเลย
มันอยู่ฝั่ง S
ใช่ อยู่ข้างขวานั่นน่ะ
เฮ้ยเจอกูเจอกู ดาว
เจมหลังเข้าหลังเข้าสองตัว
ไหนไหนไหนกำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้โหเย้ย
ไหนจัดไปร้อนอยู่นะไหน
ยิงไม่ทันได้ยังไงวะ
จัดไปจัดไปวัยรุ่น
GG
จัดไปวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่น
แล้วทำไมกูมาเดียอารมณ์แทนแล้วเนี่ยถามจริง
คือบางอารมณ์มันอ้อมเว้ยตอนแรกอ่ะแล้วคือแบบอารมณ์มัน2-1อ่ะแล้วคือแบบเชี่ยเอ้ยมันบอกว่า hello hello mom แล้วก็แบบมาตีแบบ2นัดอ่ะตก
โอ้หม่อม
เอ้ย
ก็แตง
จิบบี้เจ็บ ก็แตกก็แตก สวยมาก
Wow that's cool
แดง
อ๋อไส้กรอกไก่ 85% เฮ้ย
ก็แตก
นัดเดียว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 เออตรงนี้ดิวะ
ขอม่วงเบิร์น เจ็บอยู่ ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บเธอขอร้อง ตัวนี้ตัวนี้ สวย
ครับไม่ได้ไงซ้ำเอาเกาะ Hey don't touch him เธอเอาเกาะได้ <laughs> เขาไม่ได้เปลี่ยนก่อนเนี่ย
เขาถ่ายแล้วเขาถ่ายแล้ว
สวย คือแม่งเขาไม่ไหวอ่ะ คือเหมือน
มุมมันต่างไป
เออหินข้างหน้าแม่งก็เยอะด้วย โอ้ the fuck
โอ๊ะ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  วัสันอะ
ข้างหลังยิงด้วย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่โดนเคาะที่โดนเมื่อกี้คือวัสันตัวเดียวเลยปีนขึ้นด้านบน โอ้ยเหี้ยด้านล่างนี่ไง
จะไปชุบเธอกัน
เชี่ยภาระจัดเลยกูไอ้เหี้ย
มันยิงกันอ่ะไอ้เชี่ยมันยิงเฉยโดนดีจัดอะไรวะ ชุบเพื่อนหน่อย เฮ้ยเล่นโพนิดเดียว ก็แตก
โยนลงมาให้ได้ไหม
ก็แตก จะดาว
มันตามเลยนะ สองตัวก่อฟ้าตัวหนึ่ง ขอลอยหน่อยจ้าโยนมาเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
โยนมาโยนมา เอ้าด้านหลัง
แต่ไม่แล้วก็สองตัวนั้นแหละ
ที่เราโดนหน้าหลังเธอ
ก็ ไม่ไอ้นั่นหมดแล้วไงเมื่อกี้
เนี่ยยังไม่รู้จะเข้าทางไหน ไม่เอาสักทาง
แต่เขาสกัดให้
ก็แตก
I'm from the bad, I'm from the bad. No, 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 finish.
ปั๊มเลย
What the fuck? ไอเชี่ยวิงแมนผมอย่างเน่าอ่ะ
ไม่โดนเลยเฮีย
นี่ปัดวิงแมนทิ้ง